อ่า
กาแฟเสด็จมาแล้วครับ
โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ โอ้ในบอกกาแฟเสด็จเอาคือหอมใช่ปะ
แม่นบ่
โอ้หอมอีดีครับ หอมคล้ายๆครับ มีมีมีสมุนไพรป่ะครับนี่
คือบอกคือตายแล้วเห็นแต่เดี๋ยวนี้
โอ้ย ผมคิดว่านะเรามันมีแบบว่ากินกาแฟพร้อม
เออ
กินกาแฟพร้อม
โอ้วิเคราะห์ไหม
ครับผม
ไฟวิเคราะห์ไหม
ครับนักวิชาการครับผม
เอาตาหรือเอาจมูกหรือเอาปากหรือดม
จมูกครับผม
โอ
ใช้จ้มูกใช้ nose nose
นะบอื
อ่าลองลองซิมเบิ่งนะครับเนาะ
ม เออ
ลองลองซิมเบิ่ง
กาแฟเสด็จครับพี่น้องครับ เนี่ย
โอ้
ถามตรงๆพูดจริงๆ
บอก ครับผม ครับผม
จากแม็กกี้ครับพี่น้องครับ
ครับบ่ขมแล้วก็บ่หวานจนเกินไป กินเข้าไปแบบคล้ายๆแบบว่ามันมันมันบ่ขมแล้วก็บ่หวานไหมครับ กลมกล่อมเลย แบบว่า สุดยอดเลยนัวเลยแหละครับ
แม่นบ่
ครับผม
บ่แม่นไทยเดียวกันทำท่าย่อง
บ่แมนครับ
ขายของบ่แม่นนี่
ไม่ใช่ครับบ่แมนย่องขายของนั่นนู่นนี่
เออเนี่ย
แตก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 ต่างกันแตกต่างกันโอ้ยเราบอกยาก แตกต่างกันเออ
แตกต่างกับอันอันอันกาแฟตลาดบ่
แมนครับคล้ายๆกับ
แม่นบ่
แตกต่างกันกับกาแฟตลาดทั่วไป
มาย่องให้ดีใจไรเถอะเว้ย
เอาอีหลีครับ อีหลีนี่คือเรื่องจริง เรื่องจริงครับผม
เออ ปกติตัวกินกาแฟบ่โดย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 ปกติ
ผมกับบ่ค่อยกินนะครับ กาแฟ
แต่ว่ากินอยู่เอากินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้กิน
แม่นครับกินอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยได้กินครับบ่มีผู้ต้มให้ก็บ่ค่อยได้กินครับ
โอ้แสดงแต่ว่าแต่ว่ารู้รู้รู้จักกาแฟรสชาติอยู่ว่าแซ่บอันนี้
ครับผม ครับรู้จักรู้จักรสชาติ
อันนี้บ่แซ่บอันนี้บ่แซ่บแซ่บประมาณนี้บ่แซ่บประมาณนี้อ๋อ
แม่นครับ แม่นครับ เพราะว่าผมบ่ทันได้เป็นโควิดลิ้นผมยังงันยังยังยังดีอยู่ครับ
อืม
ลิ้นยังดีอยู่ครับผม
แต่ว่าจะกินหอมสมุนไพร
แม่นครับจะกินหอมสมุนไพรเนี่ยคล้ายๆมีสมุนไพรมีอีหยังแน่กว่าครับ
มันมีสมุนไพร 29 ชนิดในตรงนี้
ครับครับเนี่ยผมผมบ่รู้จักว่ามีอีหยังแน่นะครับผม
อ่าบัดสิว่าคนบัดคนสิมาซื้อไปเอ้ยบ่แม่นคนแม็กกี้ว่าดอก ตัวกันซื้อตัวนี้
โอ้ยบ่ได้ตัวครับพี่น้องลองมาซิมด้วยตัวเจ้าของเอง
อ่า
จังสิรู้
ไม่หวานมากแม่นบ่
แม่นครับไม่หวานมากแล้วก็ไม่ขมมาก
โอ้
รสชาติแบบพอดีกิน
บ่ขมปานใด อ่า
เบาหวานกินได้อย่างนี้แต่เขาว่าหรอว่า
เออสำหรับคนมาทานกาแฟคิดว่ากินได้บ่
กินได้ครับ
เพราะว่า
ไม่หวานมากและไม่ขมมาก
โอ้ไม่ขม
ครับผม ครับ
อืม มันกลมกล่องมันก็มาที่
แม่นครับ
อื
เนี่ยนะรสชาติ
ม อื
นัวๆเลยครับผม
ม กาแฟ
บ่เสือลองซื้อไปซิมเบิงซื้อ
เฮ้ย
อ่าซื้อ
กระซ้ำสิมาขายที่เขาทุสันรอขายที่ทุสันน่ะ
บ่ได้ล่อขายครับ ผมอยากให้แนะนำอยากแนะนำ
บ่ได้เอามาขาย
เอามาให้พี่น้องซื้อ
อเมน
นิสัยอะ
สำพี่น้องสนใจก็เบอร์โทรยังมาขึ้นรายการแมวล่าเฮาจำได้บ่เอานั่นก็แย่แล้วมันน่ะ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
นี่
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
หรือ add ไลน์กับเบอร์นี้ก็ขึ้นครับ
ครับผม
เออ
ของกินดีจึงบอกต่อครับท่านครับ โทรมาที่ 0 6 1 9 3 9 3 9 1 5 0 6 1 9 3 9 3 9 1 5 คุณแหละ
อื
คือคล้ายๆครับ ทีวีเดอะเล็กเด้ทีวีเดอะเล็กขายของ
ม เอออื
ครับผม
มกาแฟเสด็จครับพี่น้อง หรือโทรมา หรือที่ทักมาเฟซนมโจโดยตรงครับนี่นมโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
อ่าหรือสิ add ไลน์มาไลน์ ID ขึ้นด้วยคำว่า at ละครับ at เสดิร์ดแต่ว่าเสดิร์ดสิเป็นภาษาอังกฤษเด้บัดนี้
ครับผม
อ่า
อ๋อแจ็คแซบบ่แซบมือขึ้นได้กินแล้วติดใจอีกได้น้ำมาหอดหมองอีกเด้นี่
นี่ โบยมื้อนี้เพิ่นมากินฮอดหม่องเลยครับฮอดสำนักงานเลย
ครับ
เมื่อคืน
แบบว่า
นี่ครับนี่
กินกินแล้วเป็นยังไงนะ
มือ
ศูนย์หนึ่ง
อยู่
ขึ้น
เก้าสามเก้าสามเก้าไลน์ S S D
อยู่จนหอดเลิกเลยมั้ย
มือขึ้นนั่งฮ อตเลิกเนาะ
E R D
มือขึ้นนั่ง ฮอตเลิกงานไหม
R D S ครับนี่ไลน์ ID อืม
หอมกลมกล่อมนะครับ
ถ้าคุณจะดื่มกาแฟสักแก้ว คุณต้องการกาแฟแบบไหนครับ
เบอ
กาแฟเสด็จ
โน่น
เบอร์เสด็จตั้งแต่จุดแรก
ครับ
เอาสรุปคือผ่านบ่
ผ่านครับผมผ่านผ่านผ่าน
โอ
ยกนิ้วให้เลย
้ นี่
นี่
ขนาดแม็กกี้ก็ยังยกนิ้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยววันหน้าจังสิสัมผัสสร้าง อันนี้ให้ซิมต่อจากแม็กกี้ก่อน
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับ